สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยกันถึงแนวคิดสำคัญจากหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่ง Economics in One Lesson ของ Henry Hazlitt ค่ะ เขาเป็นนักคิดนักเขียนด้านเศรษฐศาสตร์ที่เอ่อมีชื่อเสียงนะคะ หนังสือเล่มนี้เอาจริง ๆ นะคะ เสนอสิ่งที่เรียกว่าบทเรียนเดียวที่แบบทรงพลังมากสำหรับการมองเรื่องเศรษฐศาสตร์ คือให้พิจารณาผลกระทบให้ครบถ้วนทั้งระยะยาวแล้วก็ต่อทุกคนทุกกลุ่ม ไม่ใช่แค่เอ่อผลระยะสั้นๆ ที่เห็นกันง่าย ๆ หรือผลที่เกิดกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
อืม ใช่เลยครับ บทเรียนนี้มันท้าทายให้เรามองทะลุสิ่งที่เห็นตรงหน้าไปเลยนะ ไปสู่ผลลัพธ์ชั้น สอง ชั้น สาม ที่เอ่อเรามักจะมองข้ามกันไป ซึ่งมันสำคัญมากนะสำหรับการประเมินนโยบายสาธารณะต่างๆ คือมันคือการเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นลงไป หรือแบบว่าการคิดเปรียบเทียบกับสถานการณ์ทางเลือกอื่น
ตัวอย่างที่คุณแฮสลิตใช้แล้วแบบเห็นภาพชัดมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องหน้าต่างแตกหรือ the broken window fallacy นี่แหละค่ะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ
ครับ
เรื่องมันง่าย ๆ เลย คือมีเด็กซนคนหนึ่งปาหินใส่กระจกร้านขนมปังแตก ทีนี้คนที่มุงดูเหตุการณ์ก็อาจจะคิดว่า เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ช่างกระจกจะได้มีงานทำอันนี้คือผลกระทบที่มองเห็นได้ทันที
ดูเผินๆก็เหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจนิดหน่อย
แต่เดี๋ยวก่อนครับ สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ คือเจ้าของร้านต้องควักเงิน สมมติ ห้าสิบ ดอลลาร์ จ้างช่างมาซ่อมกระจก เงินก้อนนี้น่ะ เดิมทีเขาอาจจะเก็บไว้เอ่อตั้งใจจะไปซื้อสูทตัวใหม่ พอต้องเอามาจ่ายค่าซ่อมกระจก ช่างตัดสูทก็เลย อดได้งานนั้นไป อันนี้แหละครับคือต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ซ่อนอยู่
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้ว สุดท้ายแล้ว ชุมชนไม่ได้มีงานเพิ่มขึ้นจริง ๆ หรอกครับ เพราะงานที่ช่างกระจกได้มา มันก็คืองานที่ช่างตัดสูทเสียไป แต่ที่แย่กว่านั้นคือ ชุมชนโดยรวมอะจนลง เพราะอดได้สูทตัวใหม่ไปตัวหนึ่ง การทำลายไม่ว่าจะเล็กๆ แบบหน้าต่างแตก หรือใหญ่โตระดับสงครามมันมันไม่ได้สร้างความมั่งคั่งอะไรเลย แค่เป็นการเบี่ยงเบนทรัพยากรจากการผลิตอย่างหนึ่ง ไปสู่อีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
บทเรียนนี้เนี่ยเอาไปปรับใช้ได้กับหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เห็นกันบ่อยๆ ก็คือ พวกโครงการใหญ่ ๆ ของรัฐบาลที่มักจะเน้นเรื่อง
สร้างงานสร้างงาน
ใช่ค่ะ การสร้างงานเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เวลาเราเห็นการสร้างสะพานด้วยเงินภาษี เราก็จะเห็นคนงานก่อสร้างมีงานทำอันนี้ชัดเจนมาก สิ่งที่มองเห็น แต่เงินภาษีที่เอามาสร้างสะพานน่ะ มันก็ถูกดึงมาจากกระเป๋าประชาชนใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเงินนั้นยังอยู่กับพวกเขา เขาอาจจะเอาไปซื้อเสื้อผ้า ไปกินข้าวนอกบ้าน หรือเอาไปลงทุนในธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเอง ซึ่งมันก็จะไปสร้างงานในภาคส่วนอื่น ๆ แทนไงครับ อันนี้คือสิ่งที่มองไม่เห็น
อ๋อ แปลว่าการจ้างงานภาครัฐจริง ๆ แล้วอาจจะเอ่อไม่ใช่การสร้างงานใหม่สุทธิเสมอไป แต่เป็นการโยกย้ายงานจากภาคเอกชนส่วนอื่นมาหรือเปล่าคะต้องดูที่มาของเงินด้วย
ใช่ครับ ต้องวิเคราะห์แบบนั้นเลย หรืออีกเรื่องที่คนกังวลกันตลอดเวลาก็คือพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ เครื่องจักร หุ่นยนต์
ว่าจะมาแย่งงานคน อันนี้เป็นความกลัวที่มีมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ
แน่นอนครับ การนำเครื่องจักรเข้ามาใช้เนี่ย มันอาจจะทำให้คนงานบางกลุ่ม ในอุตสาหกรรมนั้นๆ ตกงานจริงในระยะสั้น อันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัด แต่สิ่งที่มักจะลืมมองกันไปก็คือ เครื่องจักรมันช่วยลดต้นทุนการผลิตนะทำให้สินค้าถูกลง พอสินค้าถูกลง ผู้บริโภคก็มีเงินเหลือไปซื้ออย่างอื่น หรือผู้ประกอบการมีกำไรเพิ่ม ก็อาจจะนำไปลงทุน ขยายกิจการ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยแหละครับ มันไปสร้างงานใหม่ในภาคส่วนอื่น ๆ ทดแทนขึ้นมา ประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์มาตลอด อย่างตอนปฏิวัติอุตสาหกรรมสิ่งทอ หรือการผลิตรถยนต์ ช่วงแรก ๆ อาจจะมีคนตกงานบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว เทคโนโลยีกลับสร้างงานโดยรวมได้มากขึ้น แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนด้วยซ้ำคือเป้าหมายจริง ๆอ่ะมันคือการเพิ่มผลผลิต ไม่ใช่แค่การมีตำแหน่งงานเยอะ ๆ
เข้าใจเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นจริง ๆ แล้วเรื่องการออมล่ะคะ บางทีก็ได้ยินว่าถ้าคนไม่ออมเอาแต่ใช้จ่ายเศรษฐกิจจะหมุนเวียนดีกว่า นี่จริงไหมคะ
แฮสลิตก็ท้าทายความคิดนั้นเหมือนกันครับ คือการออมในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การเก็บเงินสดไว้เฉยๆนะครับ แต่มันคือการนำเงินไปให้คนอื่นกู้ยืม ผ่านระบบธนาคาร หรือเอาไปลงทุนในตลาดทุน ซึ่งเงินพวกนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นทุน เอาไปสร้างเครื่องมือเครื่องจักรโรงงานที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการผลิตในอนาคต การใช้จ่ายอาจจะดูเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วนะครับในระยะสั้น แต่การออมกับการลงทุนต่างหาก คือรากฐานของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว
อืม แล้วเรื่องเงินเฟ้อล่ะคะ มันเกี่ยวข้องกับบทเรียนนี้ยังไงบ้างคะ
เงินเฟ้อหรือการที่ปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มขึ้นเยอะเกินไป จนค่าเงินมันลดลงเนี่ย ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ดีเลยครับ แม้ว่าช่วงแรก ๆ บางกลุ่มอาจจะดูเหมือนได้ประโยชน์นะ เช่น กลุ่มคนที่รายได้เพิ่มขึ้นก่อน ที่ราคาสินค้าจะปรับตัวตามทัน อันนี้คือสิ่งที่มองเห็น แต่สุดท้ายแล้ว เงินเฟ้อมันก็เหมือนภาษีเงียบๆที่ไปลดอำนาจซื้อของทุกคน โดยเฉพาะคนที่รายได้คงที่หรือปรับขึ้นช้ากว่า อันนี้แหละคือสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วมันยังไปบิดเบือนสัญญาณราคาทำให้การลงทุนการผลิต มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรในระยะยาวด้วยครับ
สรุปแล้วหัวใจของบทเรียนเดียวนี้ เอ่อ ก็คือการฝึกฝนให้เรามองทะลุผลกระทบแรกที่เห็นได้ง่าย ๆ สินะคะ ให้ไปมองถึงผลกระทบต่อเนื่องที่มันซับซ้อนกว่า ทั้งในแง่ของเวลาคือมองระยะยาว และในแง่ขอบเขตคือมองให้ครบทุกกลุ่ม
ถูกต้องเลยครับ มันคือการตั้งคำถามเสมอๆว่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปอีก อะไรคือต้นทุนที่เรามองไม่เห็น ใครคือคนที่ได้รับผลกระทบที่เราอาจจะลืมนึกถึงไป นี่แหละครับ คือวิธีคิดเชิงเศรษฐศาสตร์ที่แท้จริง คือการมองให้เห็นครบทั้งสิ่งที่ปรากฏ และสิ่งที่ไม่ปรากฏ
เป็นมุมมองที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องต่างๆ รอบตัวได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็ว แล้วก็ซับซ้อนมากๆ อย่างทุกวันนี้ เราจะเอาบทเรียนนี้มาปรับใช้ยังไง เพื่อฝึกมองผลกระทบที่มันซ่อนอยู่ในการตัดสินใจเรื่องส่วนตัวของเรา หรือเวลาเรามองนโยบายสาธารณะต่างๆ แล้วพบกันใหม่กับหนังสือดีๆใน อี พี หน้า